ดีปีใหม่ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎ ในเดือนมกราคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของกรกฎนะคะ เราไปดูกันว่าช่วงนี้เป็นอย่างไร Four of Swords Temperance Ace of Wands Knight of Wands และ Nine of Cups นะคะ เอาล่ะสำหรับชาวกรกฎนะคะ คุณอาจจะ เคยได้มีการ เรียนรู้นะคะ อะไรบางอย่างเนาะ คุณอาจจะเคยแบบอยู่นิ่งๆกับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงของการฮีลตัวเอง เยียวยาตัวเอง รักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้ดีนะ คุณสามารถที่จะ balance ชีวิตของตัวเองได้แล้วนะคะ คือทุกอย่างดีขึ้น จากที่คุณเคยเสียใจเจ็บปวด ผิดหวังนะคะ ทุกๆอย่างมันค่อยๆดีขึ้น ทุกอย่างกลับมาสู่ความ balance ทีนี้พอคุณทำได้แล้วความ balance มาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่จะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ บางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่จะทำอะไรในทิศทางใหม่ๆ หรือว่า คิดที่จะ ทำสิ่งใหม่ <coughs> นะคะ ในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักเนี่ย ก็จะมีคนที่มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาก็อาจจะมาแบบ ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยทีเดียวนะ เขามี passion ในตัวคุณมากๆ มีความปรารถนาในตัวคุณ มีความรู้สึกว่า อยากจะมาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะ ซึ่งนี่ก็เลยทำให้คุณเนี่ย มีความรู้สึกเติมเต็มมากขึ้นนะคะ คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเป็นส่วนที่เติมเต็มของกันและกันด้วยนะคะ คุณอาจจะได้ค้นพบว่า คนคนนี้แหละเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูนะคะ หัวจิตหัวใจของคุณที่มันเคยแหลกสลายให้กับดีขึ้นนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy ของกรกฎ ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ของ ใครคนหนึ่ง คนคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ Six of Pentacles Judgment The Fool The Devil และ Ace of Wands ใช่แล้วค่ะ เขาเป็นคนที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ น่าจะเป็นเรื่องราวของสวรรค์นะคะ หรือว่าพรหมลิขิตเนี่ยส่งมาให้เจอกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่แบบ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เป็นคนที่ใจบุญนะ อาจจะชอบทำบุญสุนทาน ชอบในเรื่องของการบริจาคการช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็จะมานะคะ ช่วยเป็นแบบเหมือน support แล้วก็ดูแลกรกฎด้วยนะคะ <coughs> เขาเป็นคนที่รักอิสระค่ะ เขาอาจจะเป็นนักเดินทางชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่แดนไกลนะคะ อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีการเรื่องของการเดินทางที่ไปมาหาสู่เจอกันนะคะ จะเจอกันต้องมีการเดินทางอะไรแบบนั้นนะ หรือมีการติดต่อกันในเรื่องของโลกโซเชียลนะคะ ในเรื่องของ energy ของเขาตอนนี้มันมีแต่ความรักแล้วก็ความลุ่มหลงในตัวคุณนะ <coughs> เขารู้สึกว่าลุ่มหลงในตัวคุณมากๆเลย อยากที่จะเริ่มต้นกับคุณ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับคุณมากๆนะ อาจจะคิดถึงคุณทั้งวันนะคะ แล้วก็อยากที่จะ อยู่ใกล้ชิดกับคุณนะ เขาอาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณก็ได้ในกรณีที่อยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้อยู่ไกลเนี่ย แน่นอนว่าเขาอยากอยู่ใกล้ชิด ตัวติดกับคุณมากๆเลยทีเดียว เอาล่ะ นี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับกรกฎกัน Ace of Cup ความรักครั้งใหม่ ความรักที่เริ่มต้นขึ้นใหม่ ความรักที่มีในเรื่องของอะไรล่ะ ความ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ ที่จะนำมามอบให้นะ Nine of Pentacles Eight of Pentacles Queen of Pentacles โอ้ มีแต่ไพ่เหรียญนะคะเนี่ย Nine of Pentacles นะคะ กรกฎน่าจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะ King of Wands Two of Swords Six of Cups Judgment อู้แล้วก็ The Lovers นะคะ รักแท้มาพร้อมเงินแน่เลยนะคะสำหรับกรกฎนะ <coughs> เราไปดูใน เรื่องของ สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มกัน ใช่แล้วนะคะ หัวใจคุณเบ่งบานไปด้วยความรักจริงๆนะคะ พรหมลิขิตให้คุณสองคนได้มาเจอกัน คุณอาจจะอยู่ในช่วงของโมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ที่ผ่านมามีอะไรนะคะ คุณน่าจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วนะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบเหมือนกับ มีการจบกับวงจรเก่าๆนะคะ คุณอาจจะเคยมีความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ อดีตเก่าๆนะ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปละ มันได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ มีคนบางคนนะคะ ที่เขาแอบมองคุณอยู่ เขาสนใจคุณนะคะ เขามีความ ชื่นชมหลงไหลในตัวคุณนะคะ ที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะ ตั้งอกตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำมาหากิน การเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูคุณเหมือนกับ <coughs> ไม่ค่อยแบบ สนใจหรือว่าวิ่งไล่ตามใครสักเท่าไหร่ นะคะ พอคือหลังจากคุณเนี่ยได้เคยผิดหวังเสียใจกับเรื่องของความรักแล้ว คุณก็เหมือนกับแบบ ฮึดขึ้นมาเป็นลักษณะที่ว่าโอเคต่อไปนี้เนี่ยฉันจะ เลิกที่จะเป็นคนที่โหยหานะคะ โหยหากับความรักมากจนเกินไปละ นะกรกฎก็เลยแบบมุ่งเน้นในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าเนี่ยคุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงิน แล้วก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยในอนาคตนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ากำลังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาลุ่มหลงในตัวคุณแล้วเขาจะเข้าหาคุณยังไงดี เขามี energy ของการแอบส่องคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะดีมีความสำเร็จเรื่องของการงานและการเงินสูงเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณ พรหมลิขิต ให้คุณทั้งสองได้มาเจอกันนะ คุณจะมีความรู้สึกว่า มันรู้สึกแปลกเมื่อได้เจอกับเขานะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เหมือนคนอื่น คุณมีความรู้สึกกับเขาที่ไม่เหมือนกับ ใครมาก่อนเลยนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ มีความรักแล้วก็ลุ่มหลงในตัวของกันและกันด้วยนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครได้บ้างนะที่นี้นะคะ ก็จะมีที่โดดเด่นนะคะ ก็จะมีราศีนะคะ ลัคนาราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรรวมไปถึงธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าจะมีข้อความจากใครคนหนึ่งนะที่ฝากถึงกรกฎนะคะ <coughs> อันนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็น energy ของ คนเก่าหรือคนใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นข้อความที่อยากที่จะส่ง มาให้กับกรกฎ It's not what it seems มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ฉันจะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้ I'm sorry that I let you down. ฉันขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกผิดหวัง Silence is better than lie. ความเงียบก็คือดีกว่าการที่จะต้องมานั่งโกหก I just need time to think. ฉันต้องการเวลาในการที่จะหยุดคิดอะไรบางอย่าง เอาละนี่ก็คือนะคะ ข้อความในใจใครคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะคะ กับความลับ ที่อยู่ในใจของเขา You don't know how hard it was to let you go. คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป I'm grateful for the spiritual lesson. ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้บทเรียนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมากขึ้นแล้ว I hid who I really am from you และฉันก็ ปิดซ่อนตัวตนที่แท้จริง ไม่ให้เธอรู้ I know I was a distraction from your pain. ฉันรู้ว่าเธอมีความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ We both know I'm not the one for you. เราต่างก็รู้ว่า ฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธอ เอาละนี่ก็คือนะคะ เป็นความลับและข้อความในใจดูเหมือนจะเป็นenergy ของคนเก่าๆที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เอาละเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู เส้นทางแห่งความรักให้กับกรกฎกันนะคะว่า มีเส้นทางที่กรกฎจะต้องได้ผ่านแล้วก็เรียนรู้คืออะไรนะคะ Trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ ความรู้สึกของตัวเองนะ Divine Masculine คุณจะได้เจอได้พบกับนะคะ คู่ที่แท้จริงของคุณนะ ถ้าคุณเป็น พลังงานของผู้ชาย คุณก็จะได้เจอกับ พลังงานนะคะ ในฝั่งหญิงของคุณนั่นเอง <coughs> เนี่ยค่ะ โอ้ ใช่แล้ว Divine Masculine and Feminine นะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณสองคน คู่รักศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคุณได้เข้ามาเจอกันจริงๆ <coughs> Meaningless life นะคะ แล้วก็คุณจะมีความรู้สึกว่า ขาดกันและกันไม่ได้ ถ้าขาดไปก็เหมือนกับชีวิตมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปเนาะ inner child นะคะ ในเส้นทางนี้นะคะ จะต้องได้มาเรียนรู้กันนะคะ ถึงอะไรล่ะ ประเด็นบางอย่างในวัยเด็กนะคะ ที่จะต้องมีการแก้ไขนะ แต่ว่าอาจจะทำได้ง่ายๆ ก็คือการที่คุณจะมีในเรื่องของ จิตวิญญาณนะคะ ใส่ความเป็นเด็กเข้าไป การใส่ความเป็นเด็กเข้าไปเนี่ย จะทำให้ คุณละซึ่งอีโก้ของกันและกันได้นะคะ มันจะทำให้ความรักเนี่ย มีความ ยืดหยุ่นมากขึ้น และนี่คือลักษณะของความสัมพันธ์นะคะ intersection คุณอาจจะต้องมีหนทางนะคะ หรือทางเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็ได้นะคะ fated relationship พรหมลิขิตอีกแล้วนะคะ ที่ให้มาเจอกันและนี่ก็คือ twin flame คุณจะได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ที่แท้จริงนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีความไม่มั่นคงมากๆ แล้วก็ห่างหายเลิกลากันไปแบบปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่านะคะ ตรงจุดนี้คุณอาจจะมาอยู่บนทางแยกทางเลือกอีกก็ได้นะว่า เอ๊ะ คุณจะ move on จากตรงนั้นนะคะ แล้วก็เริ่ม ต้นในการที่จะเลือกในเส้นทางใหม่หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปดู Angel นะคะ จะมาให้คำแนะนำอะไรกับกรกฎบ้าง Sub Angel นะคะ Separation <coughs> คือ ต้องถามกรกฎนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ย ใครที่เคยเจอเหตุการณ์ตรงนี้มาบ้างนะคะ เคยเจอ นะคะ เคยเจอกับการที่ต้องแยกห่างจากกัน การที่เลิกลาก็แล้วแต่นะคะ หรือกำลังเจออยู่ นะคะ มันเป็นส่วนที่อาจจะต้องยอมรับนะคะ แล้วก็ต้อง ถึงเวลานะคะ ที่จะต้องมีการเยียวยาเนาะ อาจจะมีเรื่องของ ครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือว่า เป็นเรื่องของเด็กๆลูกๆ การที่จะมี วัยวุฒิภาวะที่ต่างกันเข้ามาเนาะ กรกฎเนี่ยเป็นคนที่ดูแลนะคะ ครอบครัวแล้วก็คนอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ บางทีคุณก็ อาจจะต้องเลือกที่จะต้องเลือกระหว่างครอบครัวกับความรักก็เป็นได้นะคะ Chemistry เคมีที่ตรงกันเนาะ Codependency นะคะ คือเหมือนกับว่าคุณน่ะจะได้เจอกับใครบางคนนะที่มีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ ดึงดูดกันมากๆ แต่ว่าถ้านางฟ้าจะบอกก็คืออย่าไปแอดดิกนะคะ หรือว่าเสพติด กับ เรื่องของ แรงดึงดูดตรงนี้นะคะ การที่แบบ ดึงดูดหมกมุ่นมากเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหาได้นะคะ พยายามที่จะสร้างสเปซ ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สเปซให้กับกันและกันนะ มันจะช่วยลดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ได้นั่นเองสำหรับกรกฎ <coughs> ต่อไปนะคะ ข้อคิดคืออะไร Nothing you can do now ถ้าจะถามว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรได้มากไหมตอนนี้อาจจะ ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ ปล่อยรอดูสถานการณ์ไปก่อน It's not what you think มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณอาจจะสับสนวุ่นวายไปหมด ฉันจะเลือกในเส้นทางไหน เขาจะดีไหม ต่างๆนานานะคะ ทำให้คุณรู้สึกสับสน Stop นะคะ จงหยุดที่จะสับสนวุ่นวายแล้วเนี่ย stop obsessing over your mistake นะคะ หยุดการหมกมุ่นทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะความผิดพลาดในอดีตของคุณด้วยนะคะ The answer is no นะคะ คำตอบเนี่ย มันคือไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในหัวของคุณณตอนนี้คืออะไรนะคะ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณมาตลอดเวลาเลย ที่คิดวนเวียนต่างๆนานาทำให้คุณสับสนวุ่นวายใจเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนั่นเอง เอาละนะคะ นี่ก็คือใน สถานการณ์ของกรกฎนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่า สมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณต้องการ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ